สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน นี่เห็นไหมเอ่ยสับปะรด กำลังผลิดอกออกผลแล้ว หลังจากที่เป่าฟูมฟับมานานนับปี เกือบจะ2 ปีแล้วมั้งปี8 เดือน9 เดือนแล้วอะ สับปะรดนี่ซื้อมาทานเนาะแต่มันติดหัวมาด้วยก็เลยเอาหัวมาปลูกไว้ จริงๆนี่ปลูกหลายกออยู่นะแต่เวลาตัดหญ้าน้องเขาดูไม่เห็นมั้งมันรก ก็เลยโดนเครื่องตัดหญ้าไป เหลืออยู่กอเดียวนี่แหละ ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันจะได้กินจริงๆต่อไปเราก็ต้องมารอลุ้นเนาะ ว่าเมื่อไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่เพราะว่าไม่แน่ใจสายพันธุ์ทางเหนือกับทางใต้จะเหมือนกันหรือเปล่า ทางใต้เราถ้าใช้หน่อเนาะ ก็ประมาณ ปีครึ่ง แต่อันนี้ใช้หัวและเป็นสับปะรดของทางเหนือเป็นภูแล ก็เลยไม่แน่ใจว่าใช้เวลาเท่ากับของบ้านเราหรือเปล่า สับปะรดเนี้ยจะลูกเล็กกว่าปัตตาเวียนะปัตตาเวียมันจะลูกใหญ่ของสายพันธุ์ทางใต้อะ ความฉ่ำต่างกัน ปัตตาเวียจะมีน้ำฉ่ำกว่า แต่ของทางเหนือเนี่ยภูแลเขาจะเน้นกรอบๆนะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่เปรี้ยวไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราถ้าเกิด ลูกที่ยังไม่สุก มันจะเปรี้ยวนะถ้าพอแก่ๆหน่อยก็เปรี้ยวอมหวานเอามาใช้ผัดเปรี้ยวหวาน พอสุกก็จะหวานฉ่ำมันจะ มีน้ำในเนื้อสับปะรดเนาะ แต่ของทางนี้มันไม่มีน้ำมันแบบแห้งๆสายพันธุ์มันจะต่างกันหรือเพราะดินฟ้าอากาศก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันรอลุ้นนะคะ ว่าลูกเขาจะสมบูรณ์ขนาดไหน นี่เพิ่งจะผลิดอกเมื่อกี้ผ่อนมารดน้ำเนาะ แล้วก็เลย พอดูทุกทีมันจะรกแค่สาดน้ำเข้ามาพอดีนี้เพิ่งตัดหญ้าไป เมื่อวาน เลยดูโล่งหูโล่งตาไปนิดนึง ว่าจะแต่งก้านข้างล่างออกยังไม่ได้แต่งเลย ก้านก็เยอะไปเดี๋ยวเอาอาหารไปเลี้ยงก้านหมด ถ้าเป็นสายพันธุ์ของทางใต้เนี่ยตรงแต่แถวเนี้ยก็จะเป็นเขียวเข้มก็ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้สายพันธุ์มันจะต่างกัน ระหว่างภูแลกับปัตตาเวียเนาะ นี่อีกหนึ่งความภาคภูมิใจ มะยมเห็นไหมเอ่ย ครั้งแรกเลยที่ติด ปลูกพร้อมกันเลยกับสับปะรด ปีกว่าเกือบ2 ปี อันนี้ก็ปลูกด้วยเมล็ดซื้อ มะยมมาทำส้มตำเนาะ มาเอามาทำ มะยมดองบ้างอะไรบ้าง ก็ เมล็ดมันก็มาหว่านทิ้งไว้ จริงๆมันขึ้นเยอะมาก แต่ว่าพื้นที่เราไม่มีก็เลยต้องถอนทิ้ง เว้นเอาไว้แค่นี้ล่ะ เนี่ยเว้นไว้3ต้น เนี่ย3ต้น แต่ว่ามันจะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากแต่ละต้นเห็นไหม นี่ขนาดพรตัดทิ้งตัดทิ้งไปเยอะแล้วนะเนี่ย ก็ยังเยอะอยู่ จริงๆไม่เห็นนะ ถ้าเกิดว่าไม่มี ตัวจักจั่นอะจักจั่นมันร้องระงมก็เลยมาเดินดูว่าเอ๊ะมันร้องอยู่ตรงไหนเนาะ แต่ไม่เจอจักจั่นเจอมะยมแทน ช่วงเช้าๆถึงบ่ายจะไม่มีเสียงจักจั่นมันร้อนเนาะมันหลบแดดอยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่พอตกสัก4-5 โมงไปจนถึงกลางคืน โอ้ยร้องกันให้ลั่นนะ ยิ่งเมื่อคืนนำท่าลมแรงฝนจะตก ทั้งเอิ่งอ่างคางคกบเขียดโอ้ยระงมไปหมด เห็นไหมน้อยหนึ่ง แต่ยังดีเป็นสัญญาณที่ดีว่าอย่างน้อยเขาก็ติดดอกออกผลให้เราเห็นแล้วเนาะ ต่อไปเราก็เหลือแค่แต่งเขาให้ว่าได้รับแสงเนาะ แม้ถ้าเราขยันมีพื้นที่นิดๆหน่อยๆ ใส่กระถางก็ได้นะสับปะรดเนี่ยพรเคยลงกระถาง ก็โอเคได้กินอยู่ ลูกก็สวยสมบูรณ์เหมือนเราปลูกลงดินนี่แหละ ใช้เข่งหรือใช้ ภาชนะอะไรก็ได้ล้อรถยนต์ก็ได้หาดินอะไรมาใส่เข้า อยู่ที่ว่าเราสนใจจะปลูกเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ให้ความสนใจก็นิดนึง สับปะรดจริงๆคือแทบไม่ต้องรดน้ำก็ได้แต่ว่าช่วงนี้มันแรงมากสงสารเขา ก็เลยให้น้ำก็ซะหน่อยเนาะ ใครสนใจด้านการเกษตรมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ไม่ว่าด้านพืชหรือว่าด้านสัตว์เนาะ หรือประมงอะไรที่เกี่ยวกับภาคการเกษตรสอบถามได้ค่ะ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์อันไหนถ้าเกิดติดขัด ไม่สามารถตอบได้ใน เวลานั้นๆก็คนก็ไปหาข้อมูลมาจาก เกษตรจังหวัดบ้าง เกษตรอำเภอบ้างเนาะ หรือจากภาคเกษตรส่วนกลางม.เกษตรบางเขน สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ้พรด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปละเด้อ ไปละเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ